สัจธรรมว่างมีครั้งที่60เรื่องคนเราพาเหตุปัจจัยพเนจรในโลกมนุษย์ ท่านคงโหย่วฮันเหยินเมตตา เมื่อวันที่ 6 มกราคม 2558 สวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่าน องค์เดิมของพวกเราอยู่ในความว่าง คือราชาใจของพวกเรา เราจะทำอย่างไรให้ราชาใจนี้บริบูรณ์ เรียกว่าการบำเพ็ญธรรม การบำเพ็ญธรรมที่ข้าพเจ้ากล่าวนี้ คือการขับเคลื่อนของแก่นญาณว่าง สภาวะทั้งปวงของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ล้วนอยู่ในความว่าง มีการขับเคลื่อนดำเนินการ พวกเรามีหลักธรรมสากลที่เรียกว่าความว่างเดิม เดิมทีก็เป็นความว่าง พวกเรายังมีความว่างของญาณตน เรียกว่าความว่างแท้ วันนี้พวกเราอยู่ในโลกโลกี เราต้องหวนกลับมาลบล้างหนี้เวรกรรม ขจัดวิบากกรรมของพวกเรา วิบากกรรมก็คือกฎแห่งกรรม ดังนั้นสิ่งที่อยู่ยาวนานที่สุดก็คือกฎแห่งกรรม พวกเราอยู่ในสุคติภูมิ3และทุคติภูมิ3ของภูมิวิถี6ซึ่งเป็นอุโมงค์ใหญ่ดำมืด2อุโมงค์ พวกเราถูกขังอยู่ข้างใน อะไรถูกขังอยู่ ก็คือสิ่งที่อัตตารับรู้ สิ่งที่อัตตารับรู้ถูกความโลภโกรธหลงผูกมัดไว้ จนพวกเราไม่มีความโลภโกรธหลงจะทนไม่ไหว ไม่มีไม่ได้ เพราะอะไร เพราะยึดติดจนเกิดรากฝังลึกถอนไม่ขึ้น ปลูกฝังจนกลายเป็นนิสัยความเคยชิน กอดมันไว้ไม่ยอมปล่อย เรียกว่าเหตุปัจจัยเกิดเหตุปัจจัยดับ เหตุก็คือเหตุต้นผลกรรม ปัจจัยคือ รูปลักษณ์ตอบสนองกับรูปลักษณ์ก่อเกิดปัจจัย ถ้าไม่มีปัจจัยจะปรากฏรูปลักษณ์ได้อย่างไร พวกเราพาเหตุปัจจัยของพวกเราพเนจรอยู่ในโลกนี้ เพราะอะไร พวกเรา ต้องพาเหตุปัจจัยพเนจร เพราะไม่สามารถขจัดกฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรมอยู่ที่ไหน อยู่ที่อัตตากับสิ่งที่อัตตารับรู้ อัตตาคือเหตุ ประสบการณ์ชีวิตทั้งปวงของพวกเรา ทุกการกระทำ ทุกความดี ความชั่ว ล้วนต้องผ่านอัตตา ถ้าไม่ผ่านอัตตา เธอก็ไม่สามารถเข้าใจเหตุ อัตตามีดี มีชั่ว มีเป็นกุศล เป็นอกุศล มีลึก มีตื้น สภาวะทั้งปวง ถูกอัตตานำเข้าไปในสิ่งที่อัตตารับรู้ อยู่ข้างในญาณตน ซึ่งเป็นของจริง เพราะเป็นแก่นความว่าง เป็นญาณที่โปร่งแสง ดังนั้น อัตตากับสิ่งที่อัตตารับรู้ สามารถตรวจสอบสภาวะทั้งปวง สามารถเพ่งพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่าง ดังนั้น สภาวะทั้งปวงของพวกเรา คนอื่นมองเห็นได้ชัดเจน แล้วพวกเรามองคนอื่นก็ชัดเจนมาก และฟ้าเบื้องบน พระองค์ธรรมมารดา มองพวกเราได้อย่างชัดเจนมากเช่นกัน พวกเราเพ่งส่องทั้งภายในและภายนอก เพราะฉะนั้นสภาวะทั้งปวง พวกเรารู้อย่างเฉียบไว เธอพูดสิ่งที่ไม่ดี โกหกหลอกลวงผู้อื่น เธอหลอกลวงผู้อื่น ก็คือหลอกลวงฟ้า ดังนั้นวันนี้พวกเราต้องบำเพ็ญย้อนกลับมา ย้อนกลับมาก็คือ พวกเราต้องหมั่นย้อนมองส่องตน พวกเราผู้บำเพ็ญธรรมต้องใช้จิตมโนสำนึก จิตสำนึกก็คืออัตตาและสิ่งรับรู้บริบูรณ์ จิตสำนึกก็คือความรู้ความสามารถโดยสัญชาตญาณของพวกเรา ความรู้ความสามารถเดิมทีก็มีอยู่แล้ว เพียงแค่พวกเราลุ่มหลงไป เพราะเรื่องความโลภ เรื่องเห็นแก่ตัว เรื่องอวิชชามาปิดกั้น ความรู้ความสามารถโดยสัญชาตญาณของพวกเราไป วันนี้ต้องมาฟื้นฟูใหม่ให้สว่างไสว ดังนั้นเหตุต้นผลกรรมต้องผ่านอัตตาเรียกว่าเหตุ แล้วเข้าไปในสิ่งที่อัตตารับรู้เรียกว่าผล สิ่งที่อัตตารับรู้ สี่ธรรมลักษณ์ว่าง ภายในมีภายนอกก็มี มีการใช้สภาวะแล้วยึดติด ก่อเกิดการใช้วิถีแห่งจิตใจ พูดว่าจิตใจมันจะคลุมเครือไม่ชัดเจน เอามาผ่าออกดู ก็คือเรื่องราวของอัตตากับสิ่งรับรู้ในญาณตน ให้เราใช้ยึดเอาไม่ได้ เราสามารถหมุนธรรมจักรก็จะเป็นธรรมกาย ธรรมกายที่บริสุทธิ์ มีบุญกุศล ปัญญา เมตตา ปรากฏออกมา มนุษย์ในโลกนี้ต่างก็มีชะตาชีวิตที่ไม่เหมือนกัน ความคิดไม่เหมือนกัน กรรมสนองไม่เหมือนกัน เหตุปัจจัยไม่เหมือนกัน เพราะอะไร เพราะอัตตามีการจำที่ไม่เหมือนกัน เดิมทีคนเราชอบยึดติด มีความทุกข์ มีคู่ปรปักษ์ มีเสียใจ เศร้าโศก อัตตาในญาณตนก็จะเกิดอวิชชาที่คงอยู่ตลอดไป จึงทำให้พวกเราต้องไปเวียนว่าย ถูกขังอยู่ในภูมิวิถีหก เวียนว่ายตายเกิด เห็นเธอเกิดก็ต้องเห็นเธอตาย เห็นเธอตาย เธอก็ต้องไปเกิดอีก ชีวิตคนเราต้องมารับโทษไร้ขอบเขต รับโทษอะไร ก็คือเรื่องของอัตตากับสิ่งที่อัตตารับรู้ สิ่งรับรู้มาต่อสู้กับอัตตา อัตตาต่อสู้กับสิ่งรับรู้ ทั้งสองอย่างมาประกอบกันขับเคลื่อน น่ากลัวมาก ตอนนี้สิ่งที่สำคัญก็คือ ต้องสลายอัตตา สลายสิ่งที่อัตตารับรู้ จะสลายอย่างไร ก็คือ พอเธอได้ยินเสียงอะไร เธอต้องหมุนมันทิ้งเสีย อย่ากักมันไว้ เพราะสิ่งรับรู้จะปิดกั้นสิ่งรับรู้ อัตตาจะปิดกั้นอัตตา จนกลายเป็นรูปลักษณ์สัตว์ พวกเราบำเพ็ญธรรม อย่าติดรสชาติ อย่าติดความรู้สึก คนเราชอบยึดติดความรู้สึก ไม่ใช่ไม่มีความรู้สึก แต่ต้องเปลี่ยนแปลงเป็นความรู้สึกแยบยล ไม่ใช่ยึดติดความรู้สึก มันแค่เป็นธรรมวิถีว่าง ญาณตนของพวกเราเป็นความว่าง ไม่หวั่นไหว พวกเราล้วนอยู่ในความว่างเกิดการใช้ พุทธสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในความว่าง ใช้จนบรรลุว่างไม่ว่าง มีไม่มี ว่างแท้แยบยลมี มหาว่าง มหามี เป็นธรรมกายแยบยลแล้ว แต่พวกเราตอนนี้ยังมีความทุกข์ เห็นสภาวะอะไร ได้ยินอะไร คิดถึงอะไร สัมผัสถึงอะไร ข้างในจิตใจยังมีความทุกข์ เพราะคิดว่าเป็นของฉัน เป็นตัวฉัน อัตตาในญาณตนจึงมีปัญหา ทุกสภาวะที่เราทำมีรูปลักษณ์หรือไม่มีรูปลักษณ์ ล้วนมีไม่มี ว่างไม่ว่าง ตอนนี้ฟังก็มีไม่มี ว่างไม่ว่าง การใช้ก็มีไม่มี ว่างไม่ว่าง ดังนั้นทุกขณะจิตพวกเราต้องรักษาให้มีไม่มี ว่างไม่ว่างตลอด เพราะความจำของพวกเราคือใจ มันไม่สามารถมีไม่มี ว่างไม่ว่าง จึงเกิดเรื่อง จึงหาเรื่อง เพราะคิดว่าเป็นของฉัน เพราะเป็นของฉัน พวกเราจึงต้องเอาเหตุต้นผลกรรมไปพเนจรอยู่ในโลกมนุษย์ เพราะอัตตาเป็นเหตุ สิ่งรับรู้เป็นผล ดังนั้นพวกเราต้องค่อยๆทำอัตตาให้บริบูรณ์ การบำเพ็ญธรรมก็คือบำเพ็ญอัตตากับสิ่งที่อัตตารับรู้ พระสูตรคัมภีร์ทั้งปวงล้วนบอกพวกเราต้องหมุนอัตตากับสิ่งที่อัตตารับรู้ ก็คือหมุนจิตใจ มันเป็นธรรมวิถีซึ่งยังไม่ใช่แท้จริงที่สุด มันเป็นธรรมวิถีว่างให้พวกเราหมุน เพราะว่าพวกเรายังขาดสัจธรรม ไม่มีญาณรู้แจ้ง ยังไม่ตื่นรู้ เรามีแต่อาศัยธรรมวิถี เปรียบเทียบเช่น ตอนเป็นเด็กต้องนั่งรถเข็นเด็ก เมื่อโตแล้วก็ทิ้งรถเข็น รถเข็นนั้นเรียกว่าธรรมวิถี ต้องหมุนธรรมวิถี ธรรมวิถีไม่ใช่ธรรมวิถีที่แน่นอน ธรรมวิถีไม่ใช่ธรรมวิถี ต้องหมุนธรรมจักรยิ่งใหญ่ พระสุตคัมภีร์ที่พวกเราอ่านก็ต้องหมุน ยังมีอีก เช่น พวกเราต้องเคารพเบื้องสูง ชี้นำเบื้องล่าง เคารพอาจารย์เทิดทูนหลักธรรม มารับไปส่ง บำเพ็ญธรรมต้องมหาภักดี มหากตัญญู มหาสำนึกคุณ ปฏิบัติต่อเรื่องราว วัตถุ สิ่งของต้องสมบูรณ์ ล้วนคือธรรมวิถี ต้องรู้จักหมุน ถ้าเราไม่หมุนธรรมวิถี ธรรมวิถีก็จะหมุนเรา เราถูกธรรมวิถีมากมาย มากดทับไว้ ข้าพเจ้าจึงบอกว่า อ่านหนังสือมากมาย อ่านพระสูตรคัมภีร์มากมาย ยังไม่สามารถรู้แจ้ง เพราะมันเป็นธรรมวิถีว่าง ให้พวกเราหมุนธรรมจักร ให้ใช้เท่านั้น ยึดติดไม่ได้ ถ้ายึดติดก็มีคู่ปรปักษ์ พวกเราฟังธรรมะต้องรู้แจ้ง รู้แจ้งคือว่างไม่ว่าง คิดคือมีไม่มี พวกเราไม่รู้แจ้ง มีแต่คิด ก็คือรากฐานของการเกิดตาย พวกเราต้องรู้แจ้งก่อน แล้วไปคิด คิดแล้วไปทำ การรู้แจ้งคือแก่น ความคิดคือการใช้ ยังต้องปลงและปล่อยวางให้ได้ ปลงได้หมายถึงขจัดรูปลักษณ์และธรรมวิถี ปล่อยวางคืออย่าเก็บมันไว้ และก็ยึดติดอยู่ในจิตใจ เธอต้องปลงรูปลักษณ์แล้วใช้รูปลักษณ์ ปลงธรรมวิถีแล้วใช้ธรรมวิถี เธอก็สามารถหมุนธรรมจักรยิ่งใหญ่ เธอไม่ใช่คนธรรมดาแล้ว นั่นก็คือเธอสามารถขจัดความโลภโกรธหลง กลายเป็นเมตตา ปัญญา บุญกุศล ชาตินี้พวกเรามีบุญสัมพันธ์กัน ข้าพเจ้าบอกถึงทักษะการหมุน ถ้าเธอหมุนผ่านไปได้ เธอก็ยิ่งใหญ่ ถ้าเธอหมุนไม่ผ่าน เธอต้องเวียนว่ายตายเกิด เป็นผี ดังนั้นจึงต้องมีมหาภักดี มหากตัญญู มหาสำนึกคุณ ไม่ยึดเอาสิ่งใดๆ ไม่ถดถอย เดิมทีมันก็ไม่มี เธอต้องใช้แบบไม่มีอะไร ไม่ใช่ใช้แบบมีอะไร เพราะฉะนั้นพวกเราไม่ว่าทำอะไร ต้องให้เป็นความว่าง เพราะเราอยู่ในความว่าง พวกเราอยู่ข้างในจิตญาณตน อยู่ในความว่างของพระองค์ธรรมมันดา พวกเราไม่ได้อยู่ในความมี ถ้าพวกเราใช้ความมีเห็นเป็นความมี ก็จะมีเหตุปัจจัยผลกรรมสนอง และต้องพาเหตุปัจจัยพเนจรอยู่ในโลกมนุษย์อีก เวลาบรรยายของข้าพเจ้าก็หมดแล้ว ก็ขอผูกบุญสัมพันธ์เพียงเท่านี้ สำนึกคุณองค์เดิมของทุกท่าน